ถัดมาเลย ถัดมาก็คือ คอนเซปที่เขาเรียกว่า New Perspective New Perspective นะครับ ผมอยากจะเล่าคอนเซปต์เรื่องนี้ก่อนให้ฟัง New Perspective เนี่ยมันคือการมองหาที่เขาเรียกว่ามองหาธุรกิจที่เป็นผู้นำเพื่อให้ได้พอร์ตที่มีความเป็นผู้นำเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังว่าพอร์ตมีความผู้นำยังไงเนาะคือตัวเนี่ยนะครับ ของ Capital Group เนาะปรัชญาเนี่ยความจริงในเว็บไซต์หรือว่าในสื่อต่างๆ Capital Group เนี่ยเขาก็มีการมีการสื่อสารมาตลอดว่าหลักการเนี่ยเขาใช้มาตั้งนานละเป็นระยะเวลากว่าครึ่งทศวรรษหรือว่า ห้าสิบ ปีนะครับ โดยที่เขามองว่าธุรกิจที่มันมีความแข็งแกร่งเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าสร้างผลตอบแทนในพอร์ตได้ ผมก็เลยเอาทฤษฎีเรื่องของ competitive advantage มาเล่าให้ฟัง หรือถ้าบางคนเขาจะเรียกว่า moat เนาะ moat เนี่ยมันแปลว่า เขาเรียกว่าคูน้ำหรือเรียกว่าปราการที่ช่วยปกป้องปราสาทนะครับ นึกภาพสมัยก่อนโบราณอย่างเงี้ยปราสาทใช่ไหมสมัยกรุงศรีก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องมองไปที่ฝรั่งเนาะมองที่อย่างแบบบ้านเราอย่างเงี้ยทางกรุงศรีใช่ไหมครับ ก็จะมีการแบบ ขุดคูน้ำอย่างเงี้ยเพื่อแบบว่าป้องกันข้าศึกใช่ไหม อันเนี้ยก็เป็นตัวอย่างว่ายิ่งถ้าเกิดคูน้ำที่เรามีเนี่ยมันกว้างมากแสดงว่าเวลาข้าศึกมาบุกอ่ะมันก็จะทำได้ยากขึ้น เช่นเดียวกันในทางธุรกิจนะครับ การที่ธุรกิจจะมี market share ได้ดีใช่ไหมครับ สามารถที่จะมียอดขายมีฐานลูกค้ารักษาฐานลูกค้าได้ดีเนี่ยเขาก็จะต้องมีความแข็งแกร่ง หรือมีเขาเรียกว่าความสามารถในการแข่งขันหลาย ๆ ด้านประกอบกัน อันนี้เราก็ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ตัวอย่างเช่นเรื่องของสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนใช่ไหมเช่นเรื่องของแบรนด์อย่างเงี้ย อย่างเราเห็นภาพชัดสุดก็คือ ไม่ว่าจะเป็น ดิสนีย์ใช่ไหมครับที่มีแบรนด์แข็งแกร่ง หรือว่า Apple อย่างเงี้ยที่มีแบรนด์แข็งแกร่ง หรือว่าบริษัทยาเองที่มีสิทธิบัตรต่างๆ พวกเนี้ยก็เป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนที่ทำให้เขามีความได้เปรียบในเรื่องของการแข่งขัน หรือว่า บางอย่างก็จะเป็นเรื่องความได้เปรียบทางด้านต้นทุนนะครับ ที่บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเข้าถึงผู้ผลิตได้ง่ายไง ต่อรองราคากับซัพพลายเออร์ได้ อันเนี้ยก็เป็นความได้เปรียบด้านต้นทุนนะอย่างเช่นแบบอยู่ใกล้แหล่งผลิตเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะก็นี้ก็เป็นเรื่องของต้นทุน หรือว่าเรื่องของ switching cost นะครับ เห็นตัวอย่างได้ชัดสุดก็คือ เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเรื่องมือถือใช่ไหมครับโตจะเปลี่ยนจาก iOS เป็น Android เนี่ยหลายคนก็แบบ ไม่ไม่ไม่ทำนะครับ เพราะว่ามันคุ้นเคยแล้วนะใช้ระบบมันมันติดไปแล้วอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่บอกว่าธุรกิจไหนมีการ เขาเรียกว่าเข้าถึงลูกค้าได้ก่อน แล้วก็เขาเรียกว่า set standard ได้ก่อนเนี่ยการที่ลูกค้าจะเปลี่ยนมันก็ยากเหมือนทุกวันนี้ที่แบบว่าหลาย ๆ คนนะ อันนี้ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าครับ คือผมเคยผมเคยแบบอย่างพวกรุ่นพวกเราอะ่ะ เราจะใช้ โปรแกรมทำสไลด์ก็คือตัวของ PowerPoint ใช่ไหมครับ แล้วก็บางคนอายุนี้พอเริ่มมี iPad เดี๋ยวนี้ พี ซี ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็จะมาใช้ Keynote แต่เชื่อไหมครับว่า รุ่นน้องยุคหลังที่เราไปเจอเนี่ยสองโปรแกรมนี้เขาก็ไม่ใช้นะเขาไปใช้ Canva หมดละอย่างเงี้ยอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะว่าเฮ้ยการที่เขา set standard ขึ้นมาได้อย่างเงี้ย ดังนั้นเด็กๆพอสมมุติว่าพอเขาเริ่มทำงานเริ่มเรียนปุ๊บทำ present ผ่าน Canva เขาก็จะไม่สวิชกลับไปใช้ PowerPoint ไม่กลับไปใช้อะไรละอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเหมือนกันที่ สร้าง standard ขึ้นมาให้มีต้นทุนในการย้ายนะครับ หรือว่าพลังของเครือข่ายนะครับยิ่งคนใช้เยอะยิ่งมีพลังในการสร้างตลาดส่วนใหญ่มันก็จะเป็นธุรกิจที่เป็นแพลตฟอร์มนะไม่ว่าจะเป็นตัวของ Tencent นะครับ Tencent ก็คือ คนที่ทำ WeChat หรือว่าความจริง ไลน์ เนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเนาะแต่เพียงแต่ว่า ไลน์ เนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยเราแข็งแกร่งครับแต่ว่าถ้ามองไปในต่างประเทศเนี่ย ไลน์ ไม่ได้ไม่ได้มีการใช้เยอะนะในพวกแอปพวกแชทต่างๆนะครับหรือว่าเรื่องของการหา niche market ของตัวเองให้เจอเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างเงื่อนไขในการรักษาตลาดนั้นไว้ได้นะครับถ้าตัวอย่างของ niche นะครับอันนึงที่ผมเคยได้ยินมาแล้วน่าสนใจมากก็คือทางอันนี้มันอาจจะไม่ใช่เป็นบริษัทในตลาดนะครับแต่ผมว่ามันจับต้องได้ค่อนข้างดีก็คือเอ่ออย่างของ iBerry เนาะที่เขาสามารถหาลูกค้าของตัวเองได้เจอนะครับแล้วเขาก็แบบโอ้โหพอรู้จักลูกค้าตัวเองดีเนี่ยเขาก็สามารถที่จะแบบทำการตลาดกับลูกค้าของตัวเองได้นะครับตั้งราคาแพงๆนะครับก็ยังมีคนเข้าไปใช้บริการอยู่อย่างเงี้ยก็เป็นตัวอย่างของเขาเรียกว่าการใช้ประโยชน์จากตลาด จากตลาดที่มีประสิทธิภาพนะครับ แน่นอนว่าในธุรกิจของ Capital Group ก็เช่นเดียวกัน เขาเนี่ยก็มีปราการที่แข็งแกร่งเช่นเดียวกันนะครับอย่าง Capital Group เองเนี่ยเขามีคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนเนี่ยกว่า สี่ร้อย คนนะครับ พูดกัน สี่สิบสี่ ภาษานะโอ้โหใช้ ChatGPT แปลกันไม่ทันเลยนะครับ แล้วก็ มีประเทศที่ครอบคลุม สี่สิบเก้า คน เนี่ยซึ่งซึ่งถือว่าเยอะมากเนาะแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่อยู่ใน ยู เอส อย่างเดียวนะมีอยู่ต่างประเทศด้วยเป็นหลักร้อยคนเลยทีเดียวนั่นแสดงว่ามันก็จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลในเรื่องของมิติต่างๆในการลงทุนเนาะเพราะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมเชื่อว่าหลายคนน่ะ ไม่ได้มองว่าการลงทุนเป็นแค่เรื่องตัวเลขงบการเงินละ มันมีเรื่องของความเข้าใจในเรื่องการเมืองมีความเข้าใจเรื่องวัฒนธรรมด้วยอะไรครับดังนั้นการมีเครือข่ายที่ที่หลากหลายจำนวนเยอะๆเนี่ยโดยเฉพาะอย่างดูจำนวนภาษาเนี่ยเห็นภาพชัดเลยแสดงว่าอะไรแสดงว่า มีความได้เปรียบละของ Capital Group และอีกอันหนึ่งที่ได้เปรียบเนี่ยก็คือการดำเนินธุรกิจที่ยาวนานใช่ไหมครับก็จะมี track record เนาะว่าแบบเอ้ยเนี่ยผลตอบแทนที่ผ่านมามันโหทำมาตั้ง เป็นแบบ สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วเขาก็สามารถจะพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเอ้ยเดินทางมายาวนานเนี่ยหรือว่ายกตัวอย่างอย่างของเอาง่ายๆใกล้ตัวอย่างของ เอ เอ เนี่ย ว่าทำไมต้องบอกว่าแบบเฮ้ยดำเนินธุรกิจมาเกือบร้อยปีแล้วเพราะว่าให้รู้ว่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนมาแล้วยังมีความแข็งแกร่งอยู่อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ที่สามารถพิสูจน์ได้เช่นเดียวกันแล้วก็หาคู่แข่งที่จะมาแข่งได้ค่อนข้างยากนะครับ อีกอันนึงที่หลักการของเขาใช้นะครับในเรื่องของที่ใช้คำว่า new perspective เนี่ยก็คือการตีความ เวลาการดูเขาบอกว่าจะดูหุ้นเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ดูหุ้นจาก ภูมิภาคต่างๆนะไม่ใช่แบบเอ้ยเป็น Apple แล้วจะบอกว่ามันเป็นหุ้นสหรัฐเนี่ยตีความอย่างนั้นไม่ใช่เขาตีความใหม่เขาตีความว่าเวลาดูเนี่ยถ้าวิเคราะห์ตามรายได้เนี่ยมันจะเห็นภาพชัดมากขึ้น และที่ชัดมากขึ้นคืออะไรคือถ้าเราบอกว่าเราแบ่งหุ้นตาม เขาเรียกว่าประเทศที่ไป list อยู่หรือว่าประเทศที่บริษัทนั้นตั้งอยู่เนี่ยเราจะพบว่ามันก็จะเอ็นเอียงไปทางสหรัฐค่อนข้างเยอะถูกไหมฮะแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันสะท้อนภาพ ธุรกิจจริงหรือว่าเศรษฐกิจจริงของโลกนี้ไหมบางทีอาจจะไม่ใช่เพราะว่าอย่างตัวอย่างเนี่ย ถ้าพอร์ตดูตามมูลค่าเนี่ยสังเกตว่ามีสัดส่วนอยู่ใน emerging market อยู่แค่ประมาณ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองแต่ความจริงแล้วถ้าเราดูเงื่อนไขตาม revenue เนาะ revenue ก็คือรายได้ของบริษัทหรือมันก็แปลว่ากำลังในการบริโภคของภูมิภาคต่างๆเราพบว่า มันมีกำลังถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ดังนั้นถ้าแค่ตีความในการ ในการสร้างมุมมองใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ set standard ขึ้นมาในการวิเคราะห์บริษัทที่มีความแข็งแกร่งได้แล้วดังนั้นบริษัทไหนที่สามารถที่จะหา รายได้จากหลากหลายช่องทางกว่าก็อาจจะเป็นบริษัทที่มีความแข็งแกร่งมากกว่าใช่ไหมครับ อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของ อ่าตัวที่บริษัทเขามองนะครับว่าพัฒนาการเนาะว่าบริษัทเองเนี่ย เวลาที่จะมีความแข็งแกร่งได้เนี่ยแน่นอนเริ่มต้นน่ะ มันยังไม่ได้มีความแข็งแกร่งหรอกเพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยมันจะต้องเน้น growth เน้นเติบโตก่อนเป็นหลักอย่างนั้นได้ลูกค้ายังไงมาเอาลูกค้ามาก่อนแต่ว่าระบบบัญชีหลังบ้านอาจจะยังไม่ได้ดีมากอะไรเงี้ยนี่เป็นตัวอย่างนะครับแต่ว่าพอเริ่มโตมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะต้องเริ่มคิด สิ่งที่มัน ทำให้ตัวเขาเองอะนอกจากจะไปได้ไกลแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าเอาใหม่ต้องเรียกว่านอกจากจะไปได้เร็วแล้วนะครับต้องไปได้ไกลไปได้อย่างยั่งยืนด้วยเพราะฉะนั้นบริษัทก็จะต้องเริ่มมีการตั้ง standard หรือมาตรฐานในด้านหลายๆด้านเนี่ยให้มันให้มันแกร่งมากขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นเมื่อสักครู่บอกไปแล้วการเติบโตของยอดขายก็ต้องได้หลังบ้านบัญชีก็ต้องแน่น ไอ ที ก็ต้องมาการตลาดก็ต้องมาซึ่งปัจจัยต่างๆพวกเนี้ยมันล้วนส่งเสริมให้ตัวของธุรกิจมีความแข็งแกร่งทั้งนั้นนะครับ เนาะอันนี้ตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ ที่ผมว่าเห็นภาพได้ชัดสุดนะอันนี้เราหยิบมาจากตัวของ รายงานของเขานะครับที่พูดถึงปรัชญาในการลงทุนแบบ แบบ New Perspective เนี่ยผมว่าหนึ่งที่เห็นภาพชัดสุดคือ Microsoft อันเนี้ยคือเห็นภาพได้ชัดมากเพราะว่าอะไรเพราะว่า Microsoft เนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งของธุรกิจ ที่ ถามว่าแกร่งโตเร็วไหมเร็วแน่นอนเนาะเพราะว่าเพราะว่าในอดีตตั้งแต่สมัยยุคปี เก้าสิบ เนี่ย Microsoft ก็ยังเป็นธุรกิจเริ่มใหม่ใช่ไหมครับแล้วก็โตขึ้นมาแกร่งด้วยแถมไม่พอ ยังมีช่วงผ่านมรสุมด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ก็กลับมาดีได้อีกรอบหนึ่งอ่าอันเนี้ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในการโอ้โห เรียกว่าตัวของ Capital Group อะเริ่มลงทุนในบริษัท Microsoft อะตั้งแต่ปี เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ถือมาตลอดนะครับให้ลองทายกันเล่น จากปี เก้าสิบเจ็ด มาจนถึงปัจจุบันนะครับใครใครฟังอยู่ลองพิมพ์มาได้นะครับ คิดว่าโตแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ อ่าลองลองเดากันเล่นๆดู พี่เนทลองเดาดูไหมว่าโตกี่เปอร์เซ็นต์ ฮัลโหลครับพี่เนท โอเค ก็ ตัวนี้นะครับ อ่ามีมีแชทเข้ามาปุ๊บ พี่จอยบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้น้อยไปนะครับ ความจริงตัวของ Microsoft นะครับที่ผมลองไปดูนะถ้าดูราคาหุ้นน่ะ ตั้งแต่ปี เก้าเจ็ด มาจนถึงปัจจุบันนะครับ โตมาแล้วประมาณ สองพัน กว่าเปอร์เซ็นต์นะโอ้โหตอนนั้นสิบกว่าบาทตอนนี้แบบขึ้นไปเป็นหลักร้อยเอ้ยสิบกว่าเหรียญผู้ผิดตอนนี้ขึ้นไปเป็นหลักแบบหลายร้อยเหรียญนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการลงทุนแบบผ่านร้อนผ่านหนาวแล้วก็ฝ่าวิกฤตได้ สำเร็จนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเนาะถามว่า Microsoft มีช่วงเวลาที่เขาสะดุดไหมคำตอบก็คือมีนะครับ Microsoft เนี่ยมีช่วงหนึ่งที่พอเขาเริ่มอิ่มตัวแล้วกับธุรกิจไม่ว่าจะเป็นตัวของ Windows ใช่ไหมครับตัวของ Microsoft Office ต่างๆ Internet Explorer อย่างเงี้ยตอนหลังเขาก็ถูกท้าทายนะโดยเฉพาะที่เห็นภาพชัดสุดคือ Google Google เข้ามาทำ Google Chrome ใช่ไหมครับมีตัวของ Google Office เข้ามาแล้วก็มี Search Engine มีอะไรหลายอย่างมากมายแล้ว Microsoft เองเนี่ยช่วงนั้นก็มีวัฒนธรรมองค์กรที่มันพังๆด้วย ก็ทำให้ช่วงหนึ่ง Microsoft เป๋ไปแล้วก็ตอนหลังเนี่ยเรียกว่ากลับมาได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับโดยการแบบพัฒนาเรื่องของปรับปรุงทางด้านซอฟต์แวร์นะหลายคนอาจจะเป็นลูกค้าอยู่ก็คือ สมัยก่อน Microsoft มันมีให้ใช้แต่เราไม่ได้ซื้อใช่ไหมใช้แบบของเถื่อนอย่างเงี้ยตอนหลังเข้ามาปรับปรุงด้านธุรกิจทำเป็น Microsoft สามหกห้า ใช่ไหมครับเป็นแบบเขาเรียกว่า Software as a Service เนาะก็คือทำธุรกิจ เรียกว่ามีให้มีให้มีรายจ่ายจ่ายทุกเดือนแต่ว่าไม่ต้องจ่ายแพงอย่างเงี้ยมันก็ทำให้การดำเนินธุรกิจที่เป็นตัว Microsoft Office ไม่ว่าจะเป็น Word PowerPoint Excel เนี่ยเขาก็ยังดำเนินการต่อไปได้แล้วก็ เขาก็ยังมีปัจจุบันนะครับมีเรื่องของการเอา เอ ไอ เข้ามาใช้เนาะเพราะว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ของของ ChatGPT นะครับ เนาะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของทางการตัดสินใจที่เรียกว่าเห็นภาพยาวของ Capital Group นะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่าแต่ละยุคแต่แต่ละสมัยมันก็จะมีมีคนที่แข็งแกร่งมีเป็นผู้นำในแต่ละช่วงแตกต่างกันเช่นอย่างสมัยก่อนก็เป็นยุคของน้ำมันและเหล็กใช่ไหมครับถัดมาเริ่มเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าคอมพิวเตอร์เริ่มเป็นโทรคมนาคมอันหน้ามันก็เปลี่ยนใช่ไหมครับสมัยก่อน Intel อ่าเข้ามาแล้วมาเป็น Nokia นะครับแล้วก็เข้ามาเป็นเรื่องของธีมการเติบโตของประเทศกำลังพัฒนาใช่ไหมมีเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคมียานยนต์แล้วก็มาเรื่องของ Digital Disruption อ่า Microsoft เข้ามา Amazon เข้ามา Facebook เข้ามาและตอนหลังก็ เริ่มเป็นยุคของที่เขาเรียกว่า Hard Science นะก็คือวิทยาศาสตร์ที่แบบ ไม่ใช่เป็นสารสนเทศแล้วแต่ว่ามันเป็นเรื่องของทางด้าน Hard Science เลยก็คือเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์แบบที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเราเช่นตัว Biotech เป็นต้นหรือว่าการแพทย์เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็น คอนเซปต์ที่เขาจัดตั้งขึ้นมาแล้วก็ความโดดเด่นในพอร์ตก็จะเป็นเรื่องของ นอกจากเรื่องของการเติบโตแล้วเนี่ยมีความยืดหยุ่นแล้วก็ประวัติในการดำเนินการมาอย่างยาวนานของตัวกองทุนเองนะครับทำให้เขาได้รับความน่าเชื่อถือ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของหน้าหุ้นนะครับ ก็อย่างที่บอกคู่บุญนะ Microsoft ที่ลงทุนกันมายาวนานนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือ Novo Nordisk นะครับเขาก็ลงทุนมายาวเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นบริษัทยาที่มีพอร์ตยาที่น่าสนใจเลยครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเบาหวานลดความอ้วนอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ